คุยเรื่องดัง ฟังเรื่องเด่น รวบรวมประเด็นที่น่าสนใจใน กอบข่าวเช้าวันศุกร์ โดยปิยพงษ์เคนทวาย และอาทิตยาปักกทานัง ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการกรอบข่าวเช้าวันศุกร์ครับพบกันในวันศุกร์ที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราเจอกันทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ นะครับทุกวันศุกร์เราเจอกันในช่วง สี่นาฬิกาถึง สี่นาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้ผมปิยพงษ์ กระดวายรายงานตัวพร้อมกับคุณอาทิตยาปกทานังครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะสวัสดีค่ะคุณปิยพงษ์
เจอกันในช่วงเวลานี้นะฮะเดี๋ยวผมเร่งเสียงให้คุณนิดหนึ่งนะฮะ
ใช่แล้ว เอ่อดิฉันต้องขออภัยด้วยเพราะว่าหน้ากากสี่ชั้นหรือเปล่า
<laughs> คือคือตอนนี้ต้องแบบว่า
<laughs> นะ
อ่าจริงๆเนี่ยเราก็สวมหน้ากากนะฮะอยู่ในในเบื้องต้นอยู่แล้วก็ต้องแบบแน่นขึ้นกว่าเดิมแล้วก็การใช้งานในห้องออกอากาศเองเนี่ยต้องต้องทำความสะอาดแทบจะ
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จบรายการปุ๊บเนี่ย
ทุกชั่วโมง
ต้องต้องคลีนนิ่งตลอดเลยนะฮะ
ทุกชั่วโมงค่ะ ใช่แล้ว
โอ้นะฮะต้องเป็นช่วงสถานการณ์แบบนี้ต้องดูแลกันหน่อยนะครับเพราะว่า เอ่อการกลายพันธุ์ของสายพันธุ์เดลต้า ใช่ไหมเอ่อเขาเรียกว่าเดลต้าเนี่ยต้องบอกว่าการแพร่ระบาดเนี่ยรุนแรง
ใช่ มาแรง
ติดง่ายๆ
นะคะ
อืม แล้วก็จำนวนผู้ติดเชื้อเองเนี่ยแม้จะมีการประกาศ เอ่อล็อกดาวน์นะ
ถูกค่ะ
อ่าประกาศล็อกดาวน์กันไปเนี่ย
อืม
ตัวเลขเองก็ยัง
เมื่อวานนี้นิวไฮอีกแล้วนะเดี๋ยวพงนะ
อืมก็ยัง
สำหรับยอดผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็ยังก็ยังสูงอยู่เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเองต้องบอกว่า
ถูกต้อง
อ่าจำนวนหนึ่งเนี่ยผู้ที่อ่าติดเชื้อแล้วก็เข้ารับการรักษาเองเนี่ยก็มีอาการหนักเนี่ย จำนวน หลายพันคน
เยอะ
นะฮะ
ภาวะเตียงไม่พอนะคะตอนนี้แล้วก็เราเริ่มที่จะมีเรื่องที่เราน่าจะได้ยินคำนี้แหละ
อืม ครับ
Home Isolation ก็คือการกักตัวรักษาตัวที่บ้าน
ครับ อืม
นะคะวันนี้จะมีมามาพูดถึงอยู่เหมือนกันเพราะว่าน่าจะเป็นวิธีการล่าสุดละที่ทางรัฐบาลเองเนี่ยพยายาม
อืม
ที่จะกันเอ่อเรียกว่าผู้ป่วยที่ไม่แสดงอาการหรือว่าอาการน้อยๆเนี่ยนะคะให้รักษาตัวที่บ้าน
ครับ อืม
อืมถ้าเกิดว่ามีอาการปุ๊บเนี่ยถึงจะเดินทางที่โรงพยาบาลเพื่อลด
อืม
ความแออัดในโรงพยาบาลแล้วก็เตียงต่างๆเนี่ยก็มีไว้สำหรับผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงนะคะ
ครับตอนนี้คุณผมมองว่าผมมองว่า
เอาละค่ะ ค่ะ
ณตอนนี้เองเนี่ยแม้ว่าเรา ยังไม่ได้เป็นผู้ป่วยหรือพบเป็นผู้ติดเชื้อ
ใช่ค่ะ
แต่สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งอาจจะมีการซักซ้อมแผนไว้ก่อนก็ได้เนาะ
อืม
อ่าจริงๆมันก็ซ้อมไว้ก็ไม่เสียหลาย
นี่บางท่านเขาเขาเปิดข้อมูลทุกวันนะเดี๋ยวผมว่าในวันนี้พื้นที่นะตรงเนี้ยที่ที่อาศัยอยู่เนี่ย
อืม ครับ
มีโรงพยาบาลไหนบ้าง
อืม
ที่รับผู้ป่วย
เนาะ
เพิ่มเติม
คือคือถ้าในเคสของ Home Isolation เองเนี่ยจริงๆเนี่ยเราลองดูว่าบ้านเราตรงไหน
ค่ะ
อ่าถ้าเป็นเป็นบางถ้าเป็นคอนโดมิเนียมที่อยู่กันหลายคนบางบางคอนโดเนี่ยก็จะมีแบบเป็นแยกห้องจะแยกได้ไหม
อืม
เอ่อถ้าแยกเนี่ยจะมีการแยกยังไงจะมีการจัดพื้นที่ยังไงการเข้าออกห้องสุขาห้องสุขอนามัยเองเนี่ยจะทำยังไงบ้างอ่ะอ่ะรูปแบบประเด็นหนึ่งหรือถ้าอยู่บ้านจะจัดพื้นที่ยังไงให้สามารถอ่าณเมื่อมีการพบผู้ติดเชื้อเองเนี่ยเราจะในช่วงของการรอนะเราเราจะอยู่ด้วยกันเพื่อเป็นการเซฟมากที่สุดเพราะบางทีเนี่ยพอเรามาทราบข่าวนะบางทีช็อกทำตัวอะไรทำไม่ถูกนะ
ใช่ ใช่ค่ะ อืม อืม
บางทีมีเป็นต้องสังเกตอาการทั้งบ้านเองเนี่ยการซื้อของการตุนอาหารไม่เพียงพอก็อาจจะต้องประสานงานกับคนบ้านใกล้เรือนเคียงเตรียมไว้ด้วย
ค่ะ
นะเพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกันเอามาดูเริ่มต้นกันหน่อยนะฮะเรามีเวลาประมาณสักยี่สิบกว่านาทีในวันนี้
อืม
สบคเองมีการรายงานครับในเรื่องของการพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ก็เป็นรายงานเป็นประจำวันนี้ เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก รายด้วยกันรักษาตัวในโรงพยาบาลและในสถานที่ต่างๆที่หน่วยงานจัดไว้ให้เนี่ย หนึ่งแสนสามพันห้าสิบหก รายเสียชีวิตสูงสุดเลยนะฮะนิวไฮพอสมควรเก้าสิบแปดคนพบเสียชีวิตที่บ้านอีกสามรายนะครับจากการรอการเข้าไปรักษาตัวปัจจัยเสี่ยงติดเชื้อเกิดจากการอาศัยแล้วก็มีการเดินทางไปในพื้นที่ระบาดครับคุณนิตยา
ใช่แล้วค่ะเรื่องราวนี้นะคะสบคค่ะศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะมีการรายงานสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศเมื่อวานนี้นะคะช่วงของเที่ยงครึ่งนะคะพบผู้ติดเชื้อรายใหม่อย่างที่บอกไปก็คือ เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก รายด้วยกันเป็นการติดเชื้อในประเทศ เก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ด รายจากเรือนจำ เจ็ดสิบเก้า รายผู้ป่วยยืนยันสะสมอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นสองพันสองร้อยสิบห้า รายค่ะรักษาหายป่วยนะคะเพิ่มอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยสี่สิบสาม รายสะสม สองแสนหกหมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด รายกำลังรักษาตัวอยู่ตอนนี้นะคะ หนึ่งแสนสามพันห้าสิบหก รายขึ้นระดับแสนนะคะแบ่งเป็นรักษาในโรงพยาบาล ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อยแปดสิบสอง ราย โรงพยาบาลสนาม สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย เป็นผู้ป่วยอาการหนักอยู่ที่ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบหก รายค่ะ ใส่เครื่องช่วยหายใจ แปดร้อยสามสิบเก้า ราย เสียชีวิตเพิ่ม เก้าสิบแปด ราย เป็นนิวไฮนะคะ รวมเสียชีวิต สามพันสามสิบสอง รายด้วยกัน ผู้ติดเชื้อรายใหม่นะคะ เป็นผู้ติดเชื้อในประเทศเนี่ย เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก รายแล้วก็เป็นผู้ติดเชื้อที่มาจากระบบเฝ้าระวังและบริการ เจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ราย จากการค้นหาเชิงรุกในชุมชนนะคะ หนึ่งพันหกร้อยสี่ ราย จากเรือนจำผู้ต้องขัง เจ็ดสิบเก้า ราย และผู้เดินทางมาจากต่างประเทศเข้า state quarantine ยี่สิบสอง รายด้วยกันค่ะ
ไปดูใน รายงานเกี่ยวกับผู้เสียชีวิตที่ เก้าสิบแปด รายทั้งหมดนะครับเป็นเพศชาย หกสิบเอ็ด รายหญิง สามสิบเจ็ด รายอยู่ในพื้นที่กรุงเทพ ห้าสิบเอ็ด รายสมุทรปราการ สิบสี่ รายนครปฐม เจ็ด รายปทุมธานี ห้า แล้วก็นครราชสีมา สาม อุบลราชธานีอุดรธานีตากน่านนราธิวาสจังหวัดละสองรายด้วยกัน ส่วนฉะเชิงเทราชัยภูมินครพนมสงขลาปัตตานีนครศรีธรรมราชกำแพงเพชรนครสวรรค์อุตรดิตถ์ เป็นกลุ่มจังหวัดละหนึ่งรายด้วยกันสำหรับผู้ติดเชื้อเองนะฮะรวมไปถึงผู้ที่ได้มีการสำรวจนะฮะเชิงรุกเองเนี่ยปัจจัยเสี่ยงมาจากเรื่องของ อ่าเรื่องของ ความดันโลหิตสูงด้วย
ใช่ค่ะ
นะฮะเบาหวานไขมันในเส้นเลือดสูงเนี่ยเก้าราย
อืม
นะฮะและพบเก้ารายที่ไม่มีโรคประจำตัวการติดเชื้อนั้นมาจากการอาศัยเดินทางไปในพื้นที่ของการระบาด
อืม
นะครับในพื้นที่ต่างแต่ตอนนี้เองเนี่ยคุณณัฐยามีการรายงานบอกว่ากระจายไปแล้วนะฮะครบเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ อืมจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยประมาณ สี่สิบ กว่าจังหวัดนะ ปิยพงษ์
ใช่แล้วครับผมมาดูค่ากลางกันหน่อยฮะ
ค่ะ
อายุอยู่ระหว่างหกสิบแปดปีอายุน้อยที่สุดยี่สิบเจ็ดปีมากสุดหนึ่งร้อยแปดปีเป็นชาวไทยเก้าสิบหกรายเมียนมาหนึ่งญี่ปุ่นหนึ่งเสียชีวิตที่บ้านอีกสามราย
ค่ะ
ตรวจพบเชื้อหลังเสียชีวิตนะครับ
อืม น่าจะสืบหาสาเหตุนะว่าเกิดจากอะไรนะคะ ส่วนตอนนี้ค่ะมีการแจ้งจังหวัดที่มีการพบคลัสเตอร์ใหม่นะคะ ไปที่ชลบุรี สาม แห่งก็คือโรงพยาบาล เอ่อ ขออภัยค่ะ โรงงานเฟอร์นิเจอร์อำเภอบ้านบึง อาหารกระป๋องอำเภอบ่อทอง โรงงานหินอ่อนอำเภอสัตหีบ นนทบุรีค่ะ คลัสเตอร์ใหม่เป็นโรงงานเสื้อผ้าที่ปากเกร็ดนะคะ ฉะเชิงเทราค่ะ โรงงานเสื้อผ้าอำเภอบางคล้า ประจวบคีรีขันธ์ค่ะคลัสเตอร์ใหม่ลูกเรือประมงอำเภอปราณบุรี กาญจนบุรีคลัสเตอร์ใหม่โรงงานยาสูบอำเภอท่าม่วง ทั้งนี้นะคะหลายจังหวัดยังคงมีการติดเชื้อเพิ่มในคลัสเตอร์เดิมนะคะ ที่พบต่อเนื่องก็คือปทุมธานีค่ะ เป็นคลัสเตอร์โรงงานแปรรูปไก่อำเภอลำลูกกาติดเชื้อเพิ่มอีก สองร้อย รายด้วยกันค่ะ
สถานการณ์ทั่วโลกเป็นอย่างไรกันบ้างเมื่อวานนี้นะครับมีการรายงานบอกว่ารวมทั่วโลกนะครับมีผู้ติดเชื้อรวมกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าล้านรายด้วยกัน อาการรุนแรงอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน กว่ารายรักษาหายแล้วประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองล้านราย เสียชีวิตอยู่ที่สี่ล้านกว่ารายด้วยกันนะครับห้าอันดับแรกนะครับของผู้ติดเชื้อสูงสุดตอนนี้ นะครับก็มีสหรัฐอเมริกาอินเดียบราซิลรัสเซียและก็ฝรั่งเศสส่วนไทยเองนะฮะอยู่ในอันดับที่ห้าสิบเก้า
อืม นะคะ
มีผู้ติดเชื้อที่ สามแสนเจ็ดหมื่นสองพันสองร้อยสิบห้า รายด้วยกันครับ
อ่า นะคะ ไปกันที่เรื่องราวของการจัดการการฉีดวัคซีนของกรุงเทพมหานครค่ะ ล่าสุดนะคะ มีการเร่งฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในผู้สูงอายุ แล้วก็ เจ็ด กลุ่มโรคประจำตัว วางแผนค่ะจะให้ครบในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะทางด้านของสบคค่ะก็มีการส่งทีมนะคะเคลื่อนที่เร็ว หกสิบเก้า ทีมไปค้นหาผู้ป่วยในชุมชนทั่วกรุงเทพมหานครค่ะ
คณะอนุกรรมการเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการวัคซีนของกรุงเทพเองประชุมความคืบหน้าการฉีดวัคซีนในกรุงเทพนะครับโดยที่ประชุมเห็นชอบให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนที่เป็นผู้สูงอายุแล้วก็เจ็ดกลุ่มโรคเสี่ยง เร่ง ด่วนนะฮะ ก่อนหากกรุงเทพได้รับวัคซีนการจัดสรรเพิ่มเติมนะครับเนื่องจากผู้สูงอายุแล้วก็เจ็ดกลุ่มโรคเนี่ยนะฮะถือว่าเป็นกลุ่มเปราะบาง
ค่ะ
หากมีการติดเชื้ออาจมีอาการรุนแรงที่ มากกว่ากลุ่มอื่นนะครับจึงเร่งในการฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มนี้ให้ครบโดยเร็วทั้งหมด
อืมใช่ค่ะ
ปัจจุบันนะกรุงเทพมหานครมีประชากรกลุ่มเป้าหมายที่จะได้รับวัคซีนอยู่ที่ เจ็ดล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คน นับย้อนกลับไปตั้งแต่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์จนถึงปัจจุบันมีประชากรมีประชาชนได้รับวัคซีนเข็มหนึ่ง สามล้านสามแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน กว่าคนคิดเป็น สี่สิบสามจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เข็มสองนะฮะครบแล้วนะฮะ เก้าแสน นะฮะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยยี่สิบสี่ คนคิดเป็น สิบเอ็ดจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนในกลุ่มของประชาชนที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปในกรุงเทพมีจำนวนกว่า หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน กว่าคน ได้รับวัคซีนเข็มหนึ่งไปแล้ว ห้าแสน กว่าคนเท่านั้นคิดเป็น สามสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนผู้สูงอายุที่ได้รับ สอง เข็มครบโดสแล้ว
ค่ะ
มีเพียง สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสี่ คน คิดเป็นยอดเพียง
อืม
หนึ่งจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ คุณนิตยา
โอ้ยอดต่ำมากนะคะนอกจากนี้ค่ะที่ประชุมเองนะคะมีการเห็นชอบให้เร่งดำเนินการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้แนวทางแยกกักตัวที่บ้านหรือ Home Isolation ให้ประชาชนเข้าใจนะคะแล้วก็ใช้เป็นทางเลือกหนึ่งในการดูแลตนเองและครอบครัวค่ะโดยผู้ป่วยที่ประสงค์จะทำการแยกกักตัวที่บ้านนอกจากผู้ป่วยรายใหม่ที่เป็นเคสสีเขียวแล้วจะสามารถแยกกักตัวแบบ Home Isolation นะคะผู้ป่วยที่เข้าพักโรงพยาบาลสนาม Hospital และโรงพยาบาลที่เข้ารับการรักษามาแล้ว เจ็ดถึงสิบ วันก็สามารถกลับบ้านแล้วก็แยกกักตัวตามแนวทางของ Home Isolation ได้เช่นเดียวกันนะคะทั้งนี้ค่ะผู้ป่วยที่จะสามารถเข้าสู่ระบบนี้ได้นะคะต้องขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของแพทย์ค่ะซึ่งกรุงเทพมหานครโดยสำนักอนามัยสำนักการแพทย์และสำนักงานเขตพื้นที่จะร่วมกันกำหนดแนวทางนะคะเพื่อให้การแยกกักตัวที่บ้านเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ
ก็เป็นแนวทางที่ต้องเร่งมือในทุกหน่วยงานนะเช่นเดียวกันนะครับ ในสื่อโซเชียลมีเดียเองตอนนี้มีการพูดถึงเรื่องของชื่อหมอบุญ
ใช่ค่ะ
ชื่อหมอบุญเป็นที่พูดถึงกันเยอะเลยนะครับในวันสองวันที่ผ่านมาเพราะว่าล่าสุดเองหมอบุญออกมาเปิดเผย เกี่ยวกับเรื่องของการลงนามสัญญาการจัดซื้อวัคซีนไฟเซอร์ ซึ่งไฟเซอร์เองเนี่ยก็เป็นวัคซีนหนึ่งที่คนไทย ประมาณคาดหวังนะ
ใช่ค่ะ
อยากจะได้รับการฉีด
คือก่อนหน้านี้มีกระแสนะคะว่ารัฐเนี่ยก็มีการนำขึ้นมาเป็นวัคซีนหลักตัวที่สามสำหรับไฟเซอร์นะคะแล้วก็ล่าสุดเองเนี่ยหมอบุญนะคะก็มีการออกมาพูดถึงว่าจะนะคะเซ็นสัญญานะคะในการจัดซื้อวัคซีนนี้เข้ามาโดยที่ผ่านทางหน่วยงานรัฐนะคะแล้วก็เรียกว่าผ่านทางเครือของโรงพยาบาลในกลุ่มของธนบุรีนะคะโดยล่าสุดค่ะนายแพทย์บุญวนาสินประธานกรรมการบมจ.ธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปนะคะมีการเปิดเผยว่าบริษัทได้ลงนามสัญญานำเข้าวัคซีนต้านโควิด
ครับ ครับ อืม
สิบเก้า กับบริษัท ไบโอเอ็นเทค ที่มีโรงงานผลิตวัคซีนไฟเซอร์ในเยอรมนีโดยมีหน่วยงานรัฐที่มีสิทธิ์นำเข้าร่วมลงนามซึ่งคาดว่าจะเปิดเผยชื่อหลังลงนามแล้วเสร็จนะคะซึ่งถือเป็นขั้นตอนสุดท้ายในการยืนยันจำนวนวัคซีนที่สั่งซื้อและนำเข้าหลังจากกระบวนการต่างๆดำเนินการไปเวลาหนึ่งเดือนส่วนงานด้านเอกสารสำคัญคำสั่งซื้อร่างสัญญาต่างๆคุณหมอบอกว่าเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะส่วนการขึ้นทะเบียนวัคซีนก็มีคำถามเกิดขึ้นนะคะคุณหมอบุญบอกว่าเป็นวัคซีนไฟเซอร์ชนิดเดียวกับที่บริษัทไฟเซอร์ประเทศไทยจำกัดได้ขึ้นทะเบียนไว้กับอย.สำหรับใช้ในไทยในภาวะฉุกเฉินก็เลยคาดว่าใช้ระยะเวลาในการพิจารณาแค่วันเดียวนะคะ
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยก็นำเข้าได้เลยค่ะภายในหนึ่งสัปดาห์โดยเครือโรงพยาบาลธนบุรีจะเป็นผู้กระจายวัคซีนค่ะ
โดยหน่วยงานของรัฐที่ดำเนินการนำเข้าในครั้งนี้ก็ยังไม่เปิดเผยชื่อจนกว่าจะมีการเซ็นสัญญาลงนามไปแล้วนะครับก็มีการยืนยันว่าหน่วยงานดังกล่าวเนี่ยไม่มีส่วนได้ส่วนเสียจากผู้นำเข้าวัคซีนแต่อย่างใดรวมทั้งยังมีบุคคลสำคัญที่เข้ามามีส่วนช่วยในการนำเข้าวัคซีนไฟเซอร์อีกด้วยถ้าพูดถึงเองเนี่ยก็คือคุณพรพิมลกาญจนวัฒนาอ่าขออภัยกาญจนวัฒน์
ค่ะ
ซึ่งเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศท่านก็ประสานงานจนสำเร็จซึ่งระยะเวลาดำเนินการก็เริ่มตั้งแต่ตุลาปีที่แล้วการประสานงานก็ใช้เวลากว่าแปดเดือนด้วยกันกว่าจะ ดำเนินการในเรื่องของการที่จะเซ็นสัญญาในครั้งนี้ได้
ค่ะ
สำหรับการนำเข้าวัคซีนโดยภาคเอกชนไม่สามารถนำเข้าได้นะฮะคุณหมอบุญบอก
ค่ะ
เพราะติดเงื่อนไขในภาวะฉุกเฉินที่ผู้ผลิตจะต้องทำสัญญากับหน่วยงานของรัฐเหมือน จี ทู จี อะไรประมาณนี้นะฮะ
ค่ะ
รัฐต้องดำเนินการในการจัดซื้อจนกระทั่งเมษายนที่ไวรัสโควิด สิบเก้า เองเนี่ยระบาดอย่างหนักรัฐบาลเองก็มีนโยบายเรื่องของวัคซีนทางเลือกเพื่อให้เอกชนเนี่ยมีส่วนร่วมนะฮะในการนำเข้าวัคซีน
ค่ะ
หลังจากนั้นไม่นานนะฮะราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ก็สามารถนำเข้าวัคซีนซิโนฟาร์มได้ภายในสองสัปดาห์ การนำเข้าในครั้งนี้เองเนี่ยของราชวิทยาลัยเองเนี่ยมีพรบ
อืม ค่ะ ค่ะ
ของทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์อยู่แล้ว
ค่ะ
ก็เป็นอีกอีกเงื่อนไขหนึ่งก็สามารถดำเนินการได้ทันทีฮะ
ค่ะ อืมนะคะในคำถามนะคะในแผนการส่งมอบวัคซีนล็อตแรกนี้นะคะของไฟเซอร์ที่ทางหมอบุญได้มีการลงนามนะคะคาดว่าจะส่งขนส่งจากโรงงานในเยอรมนีถึงไทยภายในสิ้นเดือนนี้จำนวนห้าล้านโดสจากยี่สิบล้านโดสนะคะส่วนที่เหลือจะทยอยจัดส่งมาค่ะโดยจะเข้ามาสมทบช่วยแผนการกระจายของรัฐบาลแบบคู่ขนานผ่านภาคเอกชน ตั้งเป้านะคะว่าจะกระจายวัคซีนได้ในอัตรา ห้าแสน โดสต่อวัน และจะทำให้อัตราการฉีดต่อวันของประเทศเพิ่มเป็นวันละ หนึ่ง ล้านโดส เพื่อให้ทันกับสถานการณ์วิกฤตนี้ ซึ่งก็มีการระบุนะคะว่าทางบมจ.ธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปยินดีขายให้กับภาคเอกชนที่ต้องการฉีดเบื้องต้นนะคะ ราคาต้นทุนอยู่ที่ สิบเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐต่อโดส ก็คือ ห้าร้อยห้าสิบห้า บาทต่อโดส ไม่รวมค่าขนส่ง ภาษีมูลค่าเพิ่ม อัตราโดยรวมก็ประมาณ เก้าร้อย บาทต่อโดสนะคะ สำหรับไฟเซอร์ในกลุ่มนี้นะคะ ส่วนการนำเข้าล็อตนี้ก็จะเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้เกิดขึ้นในจังหวัด แล้วก็เมืองหลักๆเศรษฐกิจ อย่างกรุงเทพมหานครค่ะ ภูเก็ต เกาะสมุย เชียงใหม่ แล้วก็พัทยา ให้ครอบคลุม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรให้เร็วที่สุดค่ะ
ทางด้านของวัคซีนอีกหนึ่งชนิดนะครับซิโนอาซิโนวาแวค
อ่า อ่า โนวาแวคอ่านะคะ
อ่าซิอ่าวัคซีนโนวาแวคนะฮะ
ค่ะ
ของอเมริกาเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นวัคซีนใหม่ที่มีประสิทธิภาพและก็คุณภาพสูง คุณหมอบุญก็บอกว่าการเจรจาดังกล่าวนี้ก็ตั้งเป้าไว้ว่าจะเป็นเข็มกระตุ้นภูมิคุ้มกัน
อืม บูธนั่นเอง
อ่าซึ่งจะเป็นเข็มสามเข็มสี่ในอนาคตก็มีคาดว่าจะมีการจองได้ประมาณสักสิบล้านโดสซึ่งโรงพยาบาลธนบุรีเองจะเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการสั่งซื้อและก็นำเข้าวัคซีนทั้งหมดเองซึ่งขณะนี้ยังคงต้องรอความชัดเจนเพิ่มเติมเพราะวัคซีนดังกล่าวยังอยู่ในระหว่างการอนุมัติโดย อย.ของอเมริกา
อืม
ส่วนโมเดอร์นาเองนั้นตอนนี้กระบวนการขั้นตอนเป็นการตกลงเป็นเรื่องของวัคซีนทางเลือกให้กับภาครัฐที่จะสั่งซื้อจองห้าล้านโดสนะครับคาดว่าจะมาในไตรมาสสามปีนี้พร้อมกับขายวัคซีนไฟเซอร์ที่จะนำเข้ามาโดยให้กับโรงพยาบาลเอกชนรายอื่นๆในราคาโดสละเก้าร้อยบาทนั่นเอง
นะคะ
ก็เป็นวัคซีนทางเลือก
เป็นทางเลือกนะ ก็ยังคงจ่ายสตางค์กันอยู่นะคะเหลือเวลาประมาณเท่าไหร่คุณปิยพงษ์
อืม ยังเหลืออีกสิบนาทีได้เลยฮะเราไปหลายประเด็น
อ่าประมาณสิบนาทีนะคะ ขอไปที่เรื่องราวของสปสช.ตอนนี้นะคะ มีการเปิดตรวจโควิด สิบเก้า เชิงรุก ห้าพัน รายต่อวันนะคะ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ค่ะ
สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.ฮะร่วมกับโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา สถาบันบำบัดรักษาและก็ฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี แล้วก็มีการตรวจโควิดเชิงรุกด้วยชุดตรวจ Antigen Test Kit
อืม นะคะ
รู้ผลสามสิบนาทีก็คือโดยรับแบบ walk in วันละ ห้าพัน คนไม่เสียค่าใช้จ่าย
ค่ะ
สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมเริ่ม เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นวิธีการนะฮะ
ค่ะ อืม
ให้นำบัตรประชาชนนะครับไปตรวจที่สถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนีหรือสถาบันธัญญารักษ์
ค่ะ
ถนนพหลโยธินตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีปทุมธานีเอ่อก็อยู่ก่อนจะถึงสะพานข้ามไปที่ รังสิต
อ่ะใช่แล้ว
อ่าถ้าจะถ้าตรงข้ามเมืองเอก
หลายๆท่านอาจจะนึกไม่ออกตรงแถวเมืองเอก
อ่ะตรงข้ามเมืองเอกยิ่งเยื้องเมืองเอกหน่อยนะฮะตรงนั้นน่ะสามารถไปได้อีกทางหนึ่งนะครับ
อืม ใช่ค่ะ เอาละค่ะมาที่เรื่องราวของการเปิดจองทางด้านของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะคะก่อนหน้านี้เนี่ยพูดถึงเรื่องของการให้เปิดจองนะสิบห้ากรกฎาคมหลายๆคนตั้งตารอแต่ล่าสุดค่ะมีการออกมาประกาศใหม่ให้ประชาชนสามารถจองสิทธิ์วัคซีนทางเลือกซีโนฟาร์มได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน ซี อาร์ เอ เอส ไอ เอ็น โอ พี นะคะเริ่ม สิบแปด กรกฎาคมนี้ แปดโมงเป็นต้นไปโดยเปิดให้โควต้า สี่หมื่น คนเพื่อทดสอบระบบค่ะ
ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ฮะประกาศเกี่ยวกับเรื่องของการแจ้งกำหนดการเปิดให้ประชาชนทั่วไปมาจองสิทธิฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า วัคซีนในกลุ่มของซิโนฟาร์มนะครับรายละเอียดเขาก็เปิด ไว้อย่างนี้นะฮะ กำหนดการในการเปิดจองวัคซีนทางเลือกซิโนฟาร์มให้กับประชาชนทั่วไปวันที่ สิบแปด กรกฎาคมเริ่ม แปดโมงเช้า รอบแรกเนี่ยนะฮะ สี่หมื่น คนประชาชนทั่วไปที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป และก็อยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและก็เข้มงวดช่องทางในการที่จะจองวัคซีนเนี่ยเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบต่อไป ก็ให้มีการติดตามทางเพจของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เท่านั้น ทางด้านล่าสุดฮะเมื่อเช้าวันนี้ศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิมหานนท์ครับเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ท่านก็โพสต์ เฟซบุ๊ก แจ้งว่าจะมีการเปิดจองวัคซีนซิโนฟาร์ม สิบแปด กรกฎาคม เนื่องจากนำแอปพลิเคชันขึ้นสู่ระบบให้ดาวน์โหลดไม่ทันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่ที่มีการแจ้งไว้ก่อนหน้านี้ใช่ไหมคุณนิตยาบอกว่าเดี๋ยวจะจองผ่านแอปพลิเคชัน
ใช่แล้วเพราะอืม เขาตอนแรกบอกว่าจองผ่านแอปเปิดแอป
ครับ
สิบห้า แล้วจอง สิบห้า ได้เลยนะคะ
ครับ
แต่ว่าปรากฏว่าออกมาใหม่ก็คือวันที่ สิบห้า เองเนี่ย แอปเองก็ยังไม่ได้ขึ้นในช่วงเช้าตรู่นะ
อืม
ก็ยังคง อ่า เรียกว่ายังคงค่อยๆพัฒนาระบบขึ้นนะนะคะ โดยเมื่อ อ่า ก่อนหน้านี้นะคะ ก็อย่างที่บอกไปก็คือมีข่าวว่าทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ยจะเปิดให้จองวัคซีนซิโนฟาร์มนะคะ สำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ประชาชนผ่านแอปนะคะ สิบห้าถึงสิบหก กรกฎาคม ราคาเข็มไม่เกิน แปดร้อยแปดสิบแปด บาท แต่ตอนนี้นะคะมีการ อ่า แก้ข้อมูลนะคะ ก็คือจะเปิดให้จองวันอาทิตย์ที่ สิบแปด กรกฎาคมนะคะ ให้จองทาง อ่า ซิโนฟาร์มสำหรับประชาชนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ และอาศัยในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ต้องฟังทางนี้มีข้อจำกัดด้วยนะคะ จำนวนทั้งสิ้น สิบ จังหวัด กรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรสาคร สมุทรปราการ และใน สี่ จังหวัดภาคใต้ก็คือนราธิวาส ปัตตานี ยะลา แล้วก็สงขลาค่ะ รอบแรกเปิดให้จอง สี่หมื่น ราย ราคาเข็มละ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท สองเข็มรวมเป็นเงิน หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบแปด บาทนะคะราคานี้รวมประกันผลข้างเคียงแล้วด้วยนะคะ แต่ไม่รวมค่าบริการฉีดและค่าบริการทางการแพทย์ และจะให้ดำเนินการผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า ซี อาร์ เอ เว้นวรรค S I N O P นะคะ C R A S I N O P ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง App Store แล้วก็ Play Store โดยจะมีช่วงเวลาให้เริ่มเข้าบริการฉีดวัคซีนตั้งแต่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
อีกประเด็นหนึ่งครับเรื่องของการเยียวยาทั้งนายจ้างผู้ประกันตนนะครับประกันสังคมเองเนี่ย
โอ้คุณปิยพงศ์ คนไปต่อแถวเยอะมากเลย จนคนแซวว่าจะเป็นคลัสเตอร์แล้วนะ
ก็ ก็ออกมาชี้แจงเงื่อนไขเพราะหลายคนบอกว่าเอ้ยฉันอยู่ในกลุ่มนี้ไหม
อืม อ่ามีคำถามเกิดขึ้นนะ
ฉันได้สิทธิ์ไหม เออแล้วทำถ้าอยู่ในกลุ่มนี้แล้วจะได้สิทธิ์อย่างไรได้บ้างไปดูกันหน่อยนะฮะมีเวลาอีกสักนิดนิดหน่อยนะฮะ
ค่ะ อืม
เปิดเงื่อนไขเกี่ยวกับยานการเยียวยาลูกจ้างผู้ประกันตนรวมทั้งอาชีพอิสระสิบจังหวัดเก้ากิจการซึ่งก็บอกว่าเงินที่จะเยียวยาอยู่ที่ ห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่น บาทย้ำว่าการจ่ายเงินเนี่ยผ่านบัญชีพร้อมเพย์เท่านั้นนะครับ
ใช่แล้วค่ะ โดยทางด้านของเรื่องราวนี้นะคะ กรณีที่คณะรัฐมนตรีค่ะ อนุมัติมาตรการเยียวยาช่วยเหลือกลุ่มแรงงานและผู้ประกอบการในพื้นที่สถานการณ์ควบคุม สิบ จังหวัด กรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร นราธิวาส ปัตตานี ยะลา สงขลา เป็นเวลา หนึ่ง เดือนนะคะ ประเภทกิจการที่ให้ความช่วยเหลือเดิมเนี่ยมี สี่ สาขาด้วยกัน ก็คือมีกิจการก่อสร้างค่ะ กิจการที่พักแรมและบริการด้านอาหาร กิจกรรมศิลปะความบันเทิงและนันทนาการ และกิจกรรมบริการด้านอื่นๆตอนนี้เพิ่มมานะคะเป็น เก้า สาขา ใน ห้า สาขาที่เพิ่มนะคะ ก็คือสาขาการขนส่งและสถานที่เก็บสินค้า สาขาการขายส่งและการขายปลีก การซ่อมยานยนต์ สาขากิจกรรมการบริหารและบริการสนับสนุน สาขากิจกรรมวิชาชีพ วิทยาศาสตร์ และกิจกรรมทางวิชาการ และสาขาข้อมูลข่าวสารและการบริการค่ะ
มาดูรูปแบบการให้ความช่วยเหลือกันหน่อยนะครับมาตราสามสิบสามกลุ่มลูกจ้างนะครับ
ค่ะ
จะจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างรายวันสูงสุดไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย บาท แล้วก็จ่ายสมทบให้กับสัญชาติไทยอีก สองพันห้าร้อย บาทต่อคนไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
ค่ะ
ส่วนนายจ้างที่อยู่ในมาตราสามสิบสามจ่าย สามพัน บาทต่อคนแล้วก็ลูกจ้างสูงสุดไม่เกินสองร้อยคนด้วยกันถึงจะได้ในสิทธิ์ของโครงการนี้นะครับ มาตราสามสิบเก้า สี่สิบกันบ้างผู้ประกันตนในกลุ่มนี้จะจ่ายรายละ ห้าพัน บาท และผู้ที่เป็นอาชีพอิสระหรือกลุ่มฟรีแลนซ์เองที่ไม่ได้เป็นผู้ประกันตนและไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมสิ่งที่ต้องทำในตอนนี้เองคือต้องไปขึ้นทะเบียนตามมาตราสี่สิบภายในเดือนกรกฎาคมเพื่อที่จะได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทด้วยกัน ผู้ประกอบการที่มีลูกจ้างนะฮะ
อืม
มีลูกจ้างนะ
ค่ะ
แต่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมก็ให้ไปขึ้นทะเบียนในมาตราสามสิบสามภายในสิ้นเดือนนี้เช่นเดียวกันนะครับและก็จะได้รับเงินเยียวยาตามมาตราสามสิบสามนั่นคือ
อืม
สามพัน บาท
อืม
แล้วก็มาตรานายจ้างมาตราสามสิบสามที่เป็นผู้ประกอบการในระบบถุงเงินคุณนิตยา
ใช่ค่ะ ระบบถุงเงินนะคะ ระบบถุงเงินก็คือหมวดภายใต้โครงการคนละครึ่ง แล้วก็โครงการเราชนะนะคะ ที่มีลูกจ้างให้ขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ภายในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ ก็จะรับเงินช่วยเหลือตามผู้ประกอบการในระบบถุงเงิน ห้า หมวดนะคะ ภายใต้โครงการคนละครึ่งและโครงการเราชนะที่ไม่มีลูกจ้างให้ขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ภายในเดือนกรกฎาคมนี้ก็จะรับเงินช่วยเหลืออยู่ที่ ห้าพัน บาทเช่นเดียวกันนะคะสำหรับการช่วยเหลือเยียวยาทั้งหมดนี้ต้องขอย้ำนะคะสำนักงานประกันสังคมค่ะได้รับจัดสรรเงินงบประมาณจากรัฐบาลและถ้าหากว่าตรวจสอบข้อมูลครบถ้วนถูกต้องแล้วนะคะจะมีการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารพร้อมเพย์ พร้อมเพย์นะคะเลขประจำตัวประชาชนผูกบัญชีนะคะเลขประจำตัวประชาชนผูกบัญชีค่ะทางผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ รวมถึงนายจ้างในกิจการเจ้าของคนเดียวที่มีชื่อระบุตามทะเบียนพาณิชย์เพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็ขอรีบดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์เลขประจำตัวประชาชนให้เรียบร้อยนะคะส่วนนายจ้างที่มีสถานะนิติบุคคลสำนักงานประกันสังคมจะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารตามชื่อนิติบุคคลที่แจ้งขึ้นทะเบียนนายจ้างกับสำนักงานประกันสังคมเอาไว้ค่ะ
ครับผมผู้ที่จะสมัครในมาตรา สี่สิบ นะครับ
ยังทันอยู่นะเดี๋ยวพงษ์ถ้าจะสมัคร
อ่ะก็ ก็สมัครได้โดยใช้บัตรประชาชนใบเดียวนะครับไปที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับไปที่ธนาคารธกสแล้วก็เคาน์เตอร์บัญชีอ่าเข้าไปเคาน์เตอร์บิ๊กซีนะครับหรือผ่านผู้แทนเครือข่ายประกันสังคมตรวจสอบอายุนิดนึงนะฮะสิบห้าปีแต่ไม่เกินหกสิบห้าปีด้วยกันแล้วก็ดูเงื่อนไขกันหน่อยส่วนการใช้เอกสารคือบัตรประชาชนใบเดียวการจ่ายเงินคุณทิตยาสั้นๆฮะ
อืม อ่าการจ่ายเงินนะคะตอนนี้ในทางเลือกก็มีสามทางเลือกก็คือหนึ่งค่ะจ่ายเจ็ดสิบบาทนะคะทางเลือกที่สองจ่ายหนึ่งร้อยบาททางเลือกที่สามจ่ายสามร้อยบาททางนี้เมื่อสมัครแล้วนะคะสามารถจ่ายเงินสมทบได้ทันทีนะคะแล้วก็ยังเพิ่มสิทธิประโยชน์กรณีเสียชีวิตได้รับค่าทำศพ ห้าหมื่น บาทด้วยนะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะสำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่จังหวัดสาขาที่ท่านสะดวกนะคะหรือที่สายด่วนหนึ่งห้าศูนย์หกให้บริการไม่เว้นวันหยุดราชการตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ
อ่ะภายในสิ้นเดือนนี้นะครับอ่ะไป
ยังสามารถสมัครได้อยู่
สมัครกันหน่อยก็ส่วนหนึ่งคือรัฐบาลอยากให้เข้าไปอยู่ในระบบ
ใช่ค่ะ
จะได้มีการตรวจสอบแล้วก็เยียวยากันได้นี่คือทั้งหมดของกรอบข่าวเช้าวันศุกร์ในสัปดาห์นี้ดูแลสุขภาพของทุกท่านกันด้วยนะฮะเข้มข้นไปมากกว่าเดิมดูแลอยู่แล้วเข้มขึ้นไปอีกนะฮะ
ใช่ค่ะ มากขึ้นกว่าเดิม
อ่ะห่างห่างระยะห่างกันหน่อยเพื่อการใช้ชีวิตที่ดีในอนาคตนะครับ
อืม ใช่แล้วค่ะเจอกันสัปดาห์หน้านะคะอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี